เรามาดูกันเลยว่าวิธีที่เราจะบริหารดวงตาที่3เนี่ย ให้เขา active หรือว่า connect กับเราได้ง่ายๆเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะเปิดมันได้ในชีวิตปกติหรือเปิดไม่ได้อะคุณก็ใช้ประโยชน์จากเขาได้เต็มที่อย่างในความฝันเนี่ยคุณใช้ประโยชน์จากเขาอยู่แล้วเวลาที่คุณทำสมาธิเนี่ยการที่คุณเพ่งไปตรงเนี้ยมันก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อีกเช่นเดียวกันเวลาที่เราส่งคำสั่งเข้าไปที่ดวงตาที่3หรือว่าส่งจินตนาการเข้าไปเนี่ยนะคะไม่ว่าเราจะเกิดนิมิตหรือว่าไม่เกิดเนี่ย มันมีผลทั้งหมดดวงตาที่3เขารับจินตนาการของคุณไปแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำให้มันเป็นจริงขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสติสมาธิที่เราส่งภาพจินตนาการผลลัพธ์สุดท้ายหรือภาพเป้าหมายของเราเนี่ยเข้าไป นะคะการส่งเข้าไปคืออะไรก็คือการที่คุณนั่งกำหนดจิตและเพ่ง ความรู้สึกหรือว่าจิตเอาไว้ตรงเนี้ยแล้วคิดถึงเป้าหมายของคุณไปพร้อมๆกันนั่นคือการที่คุณส่งข้อมูลให้กับดวงตาที่3ซึ่งคุณจะทำในช่วงที่คุณนั่งสมาธิก็ได้ทำในช่วงที่นั่งสมาธิดีที่สุดอยู่แล้วบางคนเคยถามคนนะคะว่าทำได้ตลอดเวลาไหมเช่นอยู่บนรถเมล์อะไรพวกเนี้ย คือมันถามว่าทำได้มันก็ทำได้ไหมแต่ว่าสติของเราอะนะคะเวลามันโดนอะไรมากระทบอะมันจะเหมือนกับว่าไม่มีสมาธิในการควบคุมเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำ ในตอนนั่งสมาธิเท่านั้นเพราะว่าเราจะควบคุมความรู้สึกควบคุมอารมณ์ควบคุมสมาธิเนี่ยได้อย่างดีนะคะอย่าลืมนะคะว่าเมื่อเขาเปิดขึ้นเขารับข้อมูลทันทีการที่คุณไปทำในช่วงที่คุณไม่สติสมาธิของคุณไม่มั่นคงอะอยู่ในสถานที่นี่มันโกลาหลอะไรพวกนี้มันไม่มีผลดีหรอกแต่การที่คุณจดจ่อกับดวงตาที่3ในช่วงเวลาที่คุณมีสติสมาธิครบถ้วนแล้วหนักแน่นเช่นในเวลาที่อยู่ในสมาธิเนี่ยนะคะจะเป็นการ ส่งข้อมูลหรือว่าส่งเป้าหมายของเราเนี่ยให้ดวงตาที่3เขาช่วยทำอย่าลืมนะว่าถ้า อะไรที่อยู่ในดวงตาที่3แล้วมันจะเป็นจริงได้ทั้งหมดเหมือนความฝันนะคะอะไรที่เราคิดในความฝันมันถึงเป็นจริงได้ไงเพราะว่าเขาอยู่ในโลกของดวงตาที่3ที่สามารถที่จะเนรมิตทุกอย่างให้เป็นจริงได้มันทำให้จิตอะหรือว่าความคิดอะเกิดพลังงานที่เรียกว่าขึ้นสู่จุดสูงสุดได้มันจะเกิดเป็นการ เข้าใจในบางอย่างหรือแม้แต่การเห็นภาพนิมิตการที่ใช้ดวงตาที่3เนี่ยก็คือดวงตาแห่งปัญญานะคะคนที่มีพลังจิตสูงๆจริงๆอ่ะจะสามารถมองเห็นพลังงานที่ละเอียดอ่อนเช่นพลังงานในแสงเพราะแสงสีขาวที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแสงถึง7สีอยู่ในนั้นแต่ตาเราธรรมดามันมองไม่เห็นแต่การที่คนที่ฝึกดวงตาที่3เนี่ย เมื่อมองผ่านเข้าไปในแสงแล้วทำสมาธิเนี่ย จะมองเห็นคลื่นสเปกตรัมเหล่านี้มันอยู่ตรงหน้าเราอยู่แล้วแต่เรามองไม่เห็นมันในแสงสีขาวเนี่ยจริงๆแล้วมีสีอีก7สีอยู่ในนั้นสี